ภายในแนวรบประตูลี้ลับ โถ่ไว้ เราจะมาหนีไปเรื่อยๆเพื่อตายกันไม่ได้ หนีไปเสียข้าจะยื้อเวลาให้เจ้าเอง ไม่ละจะมาหลบข้างหลังข้าก็พอ เรื่องหลอกลวงเจ้าจะเก่งกว่าข้าแต่ข้ามั่นใจว่าวรยุทธ์ข้าเก่งกว่าเจ้าแน่นอน ข้าจะเอาแต่หลบอยู่ข้างหลังเจ้าไม่ได้มาสู้ไปด้วยกันเถิด แม้ข้าจะเคยเป็นคนส่งของขากระเพกแต่ข้ายังเอาตัวรอดมาได้ ฉะนั้นข้าจะยอมรับการตายแบบนี้ไม่ได้ ข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมดเลย เหอ มันได้ผลเหรอ ขอคารวะ คนอื่นๆปลอดภัยไหม ทุกคนยกเว้นพวกเราติดอยู่ในแนวรบประตูลี้ลับขอรับ แล้วของตกทอดเล่าทางเราส่งมันไปแล้วขอรับ จิตใจตีคูณปรากฏตัวขึ้นมาแล้วขอรับ เจ้ากำลังจะบอกข้าว่าเจ้าปีศาจเฒ่านั่นยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ ซักจะแย่เกินไปแล้ว ก่อนอื่นไปช่วยผู้คนกันเถิด ประเภทของแนวรบประตูลี้ลับที่พวกมันใช้คือแนววางเก้าแกนชวนฉงน พวกมันมีอยู่เก้าแกนตามชื่อเรียก และหากเราทำลายอันใดอันหนึ่งไป มันจะสร้างทางออกให้เป็นระยะเวลาครึ่งชั่วโมง พวกเราจะต้องใช้พลังงานเท่าใดจึงจะทำลายแกนได้อย่างน้อยหนึ่งร้อยแปดสิบปีขอรับ เช่นนั้นพวกเรามีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียว มาเริ่มกันเถอะ แกนได้ร่วงหล่นแล้วขอรับ คุ้มกันท่านหัวหน้าสมาพันธ์ ประตูจะเปิดเป็นเวลาสามสิบนาที พ้นจากนั้นมันก็จะกลับไปปิด ทุกคนต้องหลบหนีออกมาให้ได้ก่อนเวลาจะหมดลง ท่านปรมาจารย์ชอน พวกเขากลับมาแล้ว มีคนออกมาเพียงแค่สี่สิบสองคนเหรอที่เหลือเล่า พวกเราพลัดพรากกันระหว่างที่ต่อสู้กับพวกยักษ์สาขอรับ พวกเราตามท่านปรมาจารย์ชอนมาขอรับท่านปรมาจารย์ซอน หากไม่ใช่เพราะเขาพวกเราก็คงไม่ได้กลับมาตัวเป็นๆหรอกขอรับ เหลือเวลาอีกแค่เจ็ดนาทีก่อนที่ประตูจะปิดขอรับ ข้าควรที่จะกลับเข้าไปข้างในแล้วก็ อย่าขอรับ ผู้ที่เข้าไปภายหลังจะไม่สามารถเจอกับผู้คนก่อนหน้าได้ขอรับ พวกเราจะสูญเสียท่านไปด้วยไม่ได้นะขอรับ ข้าไม่มีทางเลือกใดนอกจากมองผู้ใต้บังคับบัญชาของข้าตกอยู่ในอันตราย